สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ อ่ะมารับชมกันอีกคลิปครับเอาโดยพ่อใหญ่น้อยนะครับ วันนี้เอาเจ้าเก้าห้านะครับ เอ็ม เก้าห้า นะครับมานะครับ การ ตัดต่อนะครับล้มต่ออ้อยนะครับเอา เออฉิวๆไปเลยนะครับคุณตลบอบอวนเลยนะอ่ะ อ่า เอ ทำงานคนเดียววิ่งชิวๆไปเลยครับโอ้ฝุ่นครับฝุ่นฝุ่นฝุ่นนี่ ซูม เอฟ ซี ดูนะครับอ่า อือหือ แน่ทำงานถือว่าโอเคนะครับ วันนั้นที่เราไปดูเจ้าร้อยแปดนะครับทำงานนะอ่า โอ้แต่ฝุ่นครับอย่างนี้นะต้องหาอะไรนะครับ ปิดบังไว้ให้ดีนะครับแบบนี้นะอ่า อันตรายต่อปอดเลยนะครับนี่นะโอ้ฝุ่นนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะ ถ้าฝนตกมาใส่สักรอบคงจะดีนะครับแบบนี้นะอ่า ลองหนึ่งก็ประมาณนาทีกว่าๆนะครับ ในการวิ่งนะครับทำงานเนาะอ่า เอา วันหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณสักสิบยี่สิบไร่แหละครับนี่นะในการทำงานนะครับ จะมีสักสองคันวิ่งสวนกันโอ้น่าจะโอเคนะครับ อตรงนี้ฝุ่นเยอะมากเลยนะครับนะ อืออย่างที่เห็นเลยครับ เอฟ ซี นะอ่า ตลบอบอวนเลยครับฝุ่นนะโอ้ อือหืออือหือ ในงานนะครับเป็นการกวาดใบอ้อยด้วยนะครับนี่นะอ่า การก็เป็นการกวาดใบอ้อยนะครับเข้ามาถมนะครับถมดินพอดีนะครับเพราะว่าจะเป็นการ ไม่ให้หญ้าเกิดนะครับการคุมวัชพืชได้อีกทางหนึ่งนะครับ อ่ากัน นี่เปาะพญเปาะนะครับ จุงกะจุงกะนะครับพญเปาะนี่แกเป็นคน สุรินทร์นะครับ บ้านเดียวกับเมียของผมแหละครับนี่นะจุงกะจุงกะแปลความโอนนะครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้ เอ๊ะลมวันนี้ถือว่าอากาศลมจะนิ่งๆนะครับ เอฟ ซี นะ เห็นไหม ละอองฝุ่นนะครับขึ้นไปอากาศก็ไม่ปลิวนะครับไม่ปลิวหนีนะ ก็ยังอยู่บนอากาศนะครับนี่นะอ่า อุ้ยฝุ่นอะไรจะขนาดนั้น ผู้ใหญ่เอ้ย เอา มา เอามาตามกันตั้งแต่นี่แหละครับนะ อีกหน่อยก็จะถึง ฤดูการไถนะครับช่วงเดือนกุมภานะ ช่วงเดือนกุมภานี่แปลงไหนอ้อยแปลงไหนนะครับที่เขาจะโละนะครับก็จะเริ่มไถแล้วครับนะอืม ไถช่วงนี้นะครับเพื่อฆ่าหญ้านะครับ ถ้าใช้ช่วงฝนก็ไม่ได้นะครับไถยากด้วยนะครับหญ้าก็ไม่ตายนะครับ เอา ค่อยมานะครับค่อยๆมาน่าจะเป็นโลหนึ่งแล้วครับ อืม โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่น โอ้อย่างนี้มันจะไม่เข้ากองหมดแล้วเนี่ยนะ โอ้ สภาพอย่างที่เห็นเลยครับอือยิ่งกว่าพายุทะเลทรายนะโอ้โห โอ้ ฝุ่นอะไรมันจะขนาดนั้นเอา เอา นี่ครับการล้มตอนะครับแล้วแต่เทคนิคนะครับแล้วแต่ทางเถ้าแก่นะครับจะใช้แบบไหนนะครับ ในการล้มตอนะเทคนิคนะครับเอา เออเอา นี่เอา โอ้กระเด็นกระดอนนะ อ่า โอ้โห เออ โอ้โหโอ้ ใบมัน ขึ้นมานะครับมามาติดตรงนี้นะครับตรงเอ แขนนะครับแขนใน จับหางนะครับตรงไฮดรอลิกนะครับ อ๋อ ไม่มีตัวกวาดออกนะถ้ามีตัวกวาดออกนี่น่าจะโอเคนะครับแบบนี้นะอ่า มา อือมีการล้มหญ้าด้วยครับอือเอา เปิดระบบ พี พี โอ นะครับตอนนี้อ้าวมา มาลุยในดงฝนกันครับวันนี้โอ้โห เอ้ว่าใหญ่เปาะว่าใหญ่เปาะนะ <laughs> โชเฟอร์นะครับโชเฟอร์รถสิบล้อนะครับรถโชเฟอร์รถพ่วงนะครับ คันหัวโปรเฟียแล้วครับเจ้าเจ็ดสองห้านะครับ <laughs> เอาเอาเอากดไปกดไปนะครับ อ่ะรู้สึกว่าจะมีลมนะครับลมไปทางทิศตะวันตกแล้วนะครับตอนนี้นะอ่า เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะ งานนะครับ ทำอย่างนี้ไว้แล้วก็โอ้สบายสบายแล้วครับคราวนี้อ้อยนะครับ ออกไปขึ้นเป็นนอเป็นนอนะครับอ้อยก็ไม่ล้มด้วยนะครับปีหน้านะถ้าได้ล้มไว้อย่างนี้นะครับผลดีนะครับของการล้มตออ้อยนะ ตออ้อยเราก็จะได้หลายตอนะครับไม่เป็นตอตะไคร้นะครับเอ หาวิธีการแล้วครับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับนะอ่า เพื่อผลผลิตนะครับของเรานะครับ เพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถ บำรุงรักษาต่อได้อีกหลายต่อนะครับกำไรเราก็เกิดนะครับนะ สลับอ้อยหลายๆต่อนะครับถ้าเป็นอ้อยสองต่อสามต่อนี่โอ้กำไรไม่เท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี นะ อย่างน้อยก็ห้าต่อหกต่อขึ้นนะครับถึงจะเห็นกำไรนะ กำไรเนื้อแน่นอนครับอ่า เพราะว่าไม่ได้เสียค่าไถนะครับค่าไถค่าปลูกก็ไม่ได้เสียนะครับ ก็มีแต่ค่าพรวนดินไดหญ้านะหลังไหนเขามีเจ้าบีนะครับเข้ามาบริหารจัดการนี่สบายเลยนะครับ เติมแค่น้ำมันนะครับแล้วก็ค่าปุ๋ยนะครับ ก็สามารถบริหารจัดการในแปลงไร่ของท่านได้เลยนะครับถ้ามีเจ้าบีนะอ่า นะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับทุกวันนี้นะครับเข้ามาเอื้อประโยชน์นะให้กับเกษตรกรนะครับ ทำให้ลดเวลานะครับแล้วก็ลดต้นทุนนะครับในการผลิตเนาะอืม หลังจากที่เราเห็นนะครับการตัดอ้อยนะเมื่อก่อนนี้โอ้ยังไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับยังปีใหม่นะ บางเท่าแก่น่าจะได้ประมาณแปลงสองแปลงนี่นะครับเดี๋ยวนี้โอ้มีรถตัดนะครับแล้วก็ทีมตัดที่ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับมีความ ชำนาญนะครับในการตัดเนาะทำให้ปีนี้นะครับอ้อยเสร็จเร็วนะครับ ผนวกกับต้นปีนะครับที่อ้อยแล้งเนาะ ทำให้อ้อยขนาดไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ครับสูงสูงเต็มที่ก็ตอนนี้ก็ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับก็โอ้ คนงานตัดอ้อยก็ยิ้มเปื่อยนะครับยิ้มตัดแบบสบายๆเลยนะครับ อ่ะรู้ว่าปีหน้านะครับปีหน้าสถานการณ์นะครับ เพราะว่าอากาศจะเป็นยังไงนะครับจะเอื้อประโยชน์กับการทำเกษตรของเราไหมนะครับก็ติดตามช่องผมเรื่อยๆนะครับอ่า ท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่าเพื่อจะเป็นกำลังแรงใจนะครับในการทำคลิปนะครับ จะได้ดูวิถีชีวิตนะครับอ่าของพี่น้องนะครับชาวไร่อ้อยในโซนนี้นะ อัปเดตให้ดูทุกวันทุกวันแหละครับนะ ก็จะเว้นช่วงไม่ค่อยได้ถ่ายก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับสามเดือนนะ คือจะเป็นช่วงกันยานะครับตุลาพฤศจิกานี่แหละครับสามเดือนนี้นะครับ ช่วงที่ฝนหนักๆแรงๆนี่โอ้ไม่สามารถที่จะออกมาถ่ายคลิปได้นะครับช่วงนี้นะอ่า ผนวกอ้อยก็อ้อยก็โตแล้วนะครับช่วงนั้นรอตัดนะครับ ก็จะมีคลิปพวกอื่นไปกิจกรรมกันละเล่นไปนะครับช่วงนั้นเนาะงานบุญงานบอลไปนะครับช่วงนั้นนะ <laughs> แล้วก็สู่ช่วงนี้ครับอ่าปลายพฤศจิกาธันวานะครับนี่ ถึงช่วงการฤดูเก็บเกี่ยวนะครับก็จะได้เห็นนะครับนี่แหละ เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับอ่าทางหลายเท่าแก่นะครับหลายค่ายนะ มาโชว์ศักยภาพให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นอย่างนี้แหละครับนะกระบวนการการทำงานนะครับ ขั้นตอนการวางแผนนะครับของเท่าแก่ทีมเท่าแก่แต่ละทีมนะครับ เออโอ้ ได้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับปีนี้นะครับ ก็ใครมาดูช่องผมนะครับตอนนี้โอ้ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับ ได้เห็นนะครับได้เห็นแบบ เต็มๆนะครับการทำงาน หน้างานที่แท้จริงนะครับ ไม่ได้มีอะไรเมคอัพมาสักอย่างเลยครับมาถ่ายสดๆให้ เอฟ ซี ดูเลยนะครับนี่นะ เกี่ยวกับการบริหารจัดการในแปลงอ้อยนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ อ่า แล้วก็ช่วยกันนะครับร่วมกันนะครับพัฒนานะครับ พัฒนานะครับ นะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับเพื่อจะมาอำนวยความสะดวกอย่างนี้แหละครับให้กับเกษตรกรนะครับบ้านของเราเนาะอ่า อ่ะเอาแล้วเอาแล้วพอเยเปาะนะครับ หันหัวรถกลับมาแล้วนะโอ้เอา วางหางครับวางหางก่อนจะลงคลิปนะครับ ถอยไปดันหญ้าสักหน่อยสิอ่าถอยดันหญ้าหน่อยอ่าดันหญ้าดันหญ้านั่นแหละ อ่าเปิดระบบ พี วี โอ ครับดาว น่าจะเป็นโลสองแล้วครับนะที่ไซส์อยู่ตอนนี้นะครับระบบเกียร์นะอ่า อ่า โอเคนะครับ เอฟ ซี นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เอาไว้ตามต่อในคลิปต่อไปนะครับนะช่วงบ่ายที่เราจะถ่ายอะไรให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อ่าหรือเราจะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับช่วงบ่ายนะช่วงเที่ยงๆนะครับเอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวตามกันต่อนะครับในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ